สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังพี่ดาวเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาลองชุดใหม่นะคะของแม่นงนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่นงมากๆเลยนะคะ
เอาพี่ดาวขอบคุณค่าด้วยเด้อขอบคุณค่าแม่สวยๆก่อนยายสวยจ้า
ที่ทำชุดสวยๆนะคะ ให้กับพี่ดาวนะคะ ก็ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะเฮงๆรวยๆตลอดทั้งปีแล้วก็ตลอดไปนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ คนโจใส่ผ้าไม่เท่ากัน คางนี่อัน คางนี่เขิน คางพุ่นยาว
ลองดูเฉย
อันนี้คือลองนะคะแม่เดี๋ยวเราจะใส่กันวันที่10นะคะ เดี๋ยวไปแห่วันที่10นะคะ
ๆเอา
นี่
เป็นไงบ้างครับแม่
สวยไหมนะคะ
เอา สวยบ่
สวยนะคะแม่
ลองใส่นะครับ
อันนี้เรา
แต่ว่าก็พอดี
ลองใส่นะคะ พอดีอยู่นะคะ
บ่ สั่นพอดี พอดีพอดีเลย เดินหมุน หมุน
ตูดปิวตูดปิว
สวยงาม
สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ
เดิน
แต่เราต้องได้ต่อผ้าหน้า ผ้าหน้านี้ต้องต่อขึ้นไป
ถอยอีกนิดนึงถอย ถอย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  ถอย
เดี๋ยวต้องต่ออีกนิดนึงนะคะ ต่อเพื่อที่เราจะได้เอาหน้าลงลองเอาหน้าลงอีกเบิ้ง
เอาเอา
หน้าเอาลงอีก
เอาถอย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 นี่ เอา
เอาหน้าลงอีก เอาหน้าลงอีกแมนนี่จังได้ นี่แหละ
เอาถอย
แล้วเดี๋ยวค่อยต่อผ้าเอา
ถอย เดินหมุนไหนเดินดูหน่อย
เดินเดินเดินนะคะแม่ ใส่ชุดเดิน
หมุนถอย
ลองนะคะลอง ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่ทำชุดสวยๆนะคะ ให้กับพี่ดาวนะคะ ได้ใส่นะคะ
หมุน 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 เอาบดสูงบดสูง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  สูง สูง สูงสูงสูง
ขยับหน้าไปฝั่งไอ้นี่หน่อย อีกฝั่ง พอดี ทุกอย่างลงตัว นี่หากินอย่างเดียวนะคะ หาของกินนะคะแผนกหาของกิน ไอ้นั่นน่ะอย่าเข้าไปฝั่งละไอ้นี่ฝั่งมันสุด
เดิน ยังไม่ได้รับเอ้า
แย่งไม่ได้รัดนะคะคือลอง
ว่าพอดีจบ
แต่คือแบบข้างหน้านี่คือแบบระยิบระยับมาก
แต่
ข้างหน้าใช่ถ้าแบบติดด้านข้างยิ่งระยิบระยับเลยแต่เนี่ยตัวนี้อ่ะระยิบระยับดี
นี่
ตัวข้างบนของข้างหน้าโดนแดดนี่โอ้โห
ดูแดดเป็นไง
เหลี่ยมตา
เหลี่ยมตาเลยบ่
เหลี่ยมตาเลยเนี่ยถ้าเรามาติดขอบอีกยิ่งจะสวยนะคะแล้วตกแต่งเพิ่มก็ได้นะคะ เดี๋ยวค่อย เราก็ค่อยตกแต่งเพิ่มไปเรื่อยๆเอานะคะ
แค่นี้
ขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะแค่นี้ก็สวยแล้วนะคะ ใส่ชุดสวย
เอาไว้สลับสับเปลี่ยน
ใส่ชุดสวยหากินนะคะแม่ๆหาของกินนะคะใส่แล้วหาของกินอย่างเดียวนะคะ อันนี้ก็เหลือติดชื่อนะคะเหลือติดชื่อ ค่อยปักนะคะแม่ๆ นู่นชอบมากได้มาเดินโอ้แต่งชุดสวยเดินหาของกินเลยเหรอคุณสวย ฮะ ไปไหนไหนอยู่ในร่มหน่อยไปอยู่ในร่มสิ
ปะถอย ถอย เก็บเอาหอบเอาหอบหอบงอบไปหอบ หอบสับปะรดก็จะหมดแล้ว
สับปะรดก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ
เก็บ ถอยหอบถอยถอย หอบ หอบถอยหอบ หอบถอยหอบ หอบถอย ถอย ถอย
ดู
ถอย
แม่แม่ดู
ถอย
ดูทำดูทำ
ถอย
จักจะกินไม่กินนะคะแม่แม่
ถอย
มือนี่คือแบบ
นี่
จับลูบๆคำๆนะคะ ผ้าขาก็พอดีนะคะขาก็พอดี วันนี้พี่ดาวอยู่บ้านนะคะ พรุ่งนี้ก็เดินทางนะคะเราก็จะใส่ชุดนี้วันที่10นะคะวันที่10เราก็จะใส่นะคะวันที่10สวยนะคะแม่แม่ สวยสวยไหมคะแม่แม่วันนี้ใส่ชุดให้กับแม่แม่ได้รับชมนะคะเดี๋ยวน้องน้ำพาไปชมแบบใกล้ๆนะคะ รับชมกันแบบใกล้ๆนะคะ เนี่ย ดูคอดูคอ นี่จะเป็นขานะคะขา มีตูดให้ด้วยนะคะ แม่นงทำผ้าใส่ตูดมาด้วยนะคะ แต่ตูดลูกสาวคือตูดใหญ่อะเนาะนะคะ นี่นะคะ รอบๆรอบๆนะคะ คือผ้า จะแพงอะมันจะแพงตรง ของตกแต่งแบบนี้นะคะแม่ๆเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยแล้วก็แบบนี้นะคะ คือจะแพงอ่ะเนี่ยนะคะ
แต่ว่าอันเนี้ย
ที่เราตกแต่ง
แม่นุ่งไปอัดผ่ากาวเนี่ย
ใช่แล้วแม่นงไปอัดผ้ากาวด้วยมันเลยแพงนะคะ
นี่
คือของเราเนี่ยจะไม่ได้อัดผ้ากาวนะคะ อย่างชุดเขียวพี่ดาวนี้ก็คือ เย็บใส่กับผ้าแดงเลยนะคะ เราไม่ได้อัดนะคะ ถ้าเราอัดมันก็ต้องเพิ่มไปอีกนะคะ อันนี้คุณแม่ เนี่ยคุณแม่อัดกาวนะคะ นี่เขาเรียกว่าผ้าอัดกาวนะคะแม่ๆเนี่ย นี่คืออัดกาว แต่อันนี้คือไม่ได้อัดนะคะ นี่ไม่ได้อัดจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่อันนี้อัดนะคะ นี่อัดกาวนะคะ ก็เลย มันเลยเพิ่มค่าใช้จ่ายขึ้นไปอีกนะคะ คุณแม่บอกว่าอยากให้ใส่สวยๆนะคะ คือแบบมันจะไม่ย่นแบบนี้นี่ถ้าผ้าไม่ได้อัดกาวเห็นไหมคะแม่ๆมันก็จะย่นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าอัดกาวอ่ะมันก็คือจะเรียบไปเลยนะคะ ถ้าอัดกาวมันก็จะเรียบ เรียบไปเลยนะคะ เป็นลายผ้าไหมนะคะแม่ๆ สีสวยนะคะ สีสวยนะคะ พี่ดาวก็มีชุดสวยๆเพิ่มอีกหนึ่งชุดแล้วนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่นงมากๆเลยนะคะ แม่ก็คือจัดครบเซตมาให้เลยนะคะ มีตุ้มหูมาด้วยนะคะ นี่ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะอาค่าก่อน
ขอบคุณค่ากันเลย ขอบคุณค่าเร็ว ขอบคุณแม่มากๆนะครับ
ค่ะ ก็ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะเฮงๆรวยๆตลอดทั้งปีแล้วก็ตลอดไปนะคะ ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่รักแล้วก็เอ็นดูพี่ดาวนะคะ ขอบพระคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับคลิปนี้น้องน้ำจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ